ครับผม A จาก siamautopart.com และ xenonthai.com นะครับผมมาแนะนำสินค้านะครับสินค้าในวันนี้เป็น LED headlight นะครับหรือไฟหน้า LED นั่นเองครับอันนี้เป็นขั้ว H4 นะครับผมความสว่างต่อข้างที่ 3,200 Lumen ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ ใช้ Chip Cree รุ่น MT-G2 นะครับผมซึ่งรูปร่างของคลิปนี้ของชิปนี้นะครับผมเป็นรูปร่างคล้ายๆลูกแก้วผ่าครึ่ง ครับผมให้แสงโค้งไปตามโค้งครับ โค้งไปตามโคมครับ ความสว่างในมุมกระจายแสงคือ180องศา นะครับผม ครับ ตัวนี้มี driver ขับ LED แยกข้างนอกนะครับแล้วก็พัดระบายพัดความร้อนด้วยพัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะ test ลักษณะการทำงานให้ดูนะครับผม ครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับไฟต่ำเนี่ยทำงาน1 shift ครับพอไฟสูงเนี่ยไฟสูงทำงาน2 shift ครับ แน่นอนครับ stop ไฟเนี่ย คือไม่ต้องห่วงนะครับ stop ไฟขึ้นทันทีครับเป็นความสามารถของ LED สังเกตดูแสงนะครับแสงจะได้แสงที่180องศา ครับ คือมันสามารถแยก ชิ้นส่วนเป็น2ชิ้นนะครับผมครับเวลาติดตั้งนี่ ท่านเอาชิ้นนี้เข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็หมุนพัดลมเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง ครับผม สินค้าชิ้นนี้มีรับประกันอยู่ที่18เดือนนะครับผมครับ ทางร้านเนี่ยเอาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยนะครับสามารถติดตามชมได้ที่ siamautopart.com และ xenonthai.com นะครับสนใจสินค้านะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรตามคลิปนี้นะครับผม A นะครับผมครับขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ